มาแล้วทุกคนหลังจากครั้งที่แล้วนะ พูดเกี่ยวกับเรียนฟรีเยอรมันไปนะครับ แต่ต้องมีการจ่าย ค่าครองชีพเอง ก็ประมาณปีละ ห้าแสน แต่ว่าที่หลายคนไม่รู้คือมีอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์อะไรเลยนะครับ มีเงินน้อย แต่อยากเรียนที่เยอรมันนะ อยากให้ฟังคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้นะครับ เป็นทุนฟรี ฟรีนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แล้วทุนนี้นะครับมีทุกปีนะ ชื่อว่า ดี เอ เอ ดี Thailand เดี๋ยวมาดูกันว่าทุนนี้มีวิธีขอยังไงและข้อจำกัดมีอะไรบ้าง เอาข้อดีก่อนนะ คุณจะได้ค่าครองชีพนะครับ รายเดือน อันนี้ทุนจะออกให้นะครับ ค่าประกัน ค่าประกันก็ประกันสุขภาพ เวลาเจ็บป่วยนะ ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ สามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลสถานรักษาพยาบาลรักษาฟรีนะครับ ในประเทศเยอรมัน แล้วก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินนะ น่าจะให้สองครั้ง ก็คือตอนไปแล้วก็ตอนกลับนะครับ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ทุนนี้นะ เป็นทุนเกี่ยวกับประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะฉะนั้นสาขาที่เขาอนุมัติให้นะครับ จะเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศที่กำลังพัฒนา เช่น การบริหารพลังงาน การบริหารเศรษฐกิจนะ ด้านเศรษฐศาสตร์บางอย่าง อาจจะมีด้านเกษตรนะครับ หรือว่าด้านเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพชุมชนที่มันจะช่วยให้ประเทศเนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ จะไม่ได้ครอบคลุมทุกสาขานะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูกันอีกครั้งนึงนะครับ ไม่ได้มีทุกสาขา จะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาเท่านั้นนะ ที่ฟรี สำหรับมูลค่าค่าครองชีพนะครับ เขาให้ถึง เก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโรต่อเดือนนะ ก็จะโอนเข้ามาในธนาคารให้เลย เป็นเดือนๆนะครับ ได้ ค่าประกันสุขภาพอย่างที่บอกไปแล้วนะ ได้ค่าท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็อาจจะได้นะครับ ในบางเมืองที่ค่าเช่ามันสูงเขาอาจจะให้เพิ่มนะ แต่ส่วนมากนะจะไม่ให้ นะครับ ก็จะได้ เก้าร้อยสามสิบสี่ ยูโรเนี่ยก็ไปบริหารเอาเองนะครับ สำหรับคนที่ถามว่ามันทำงานพิเศษระหว่างเรียนได้ไหม มันทำได้นะครับ มันทำได้ แต่ว่าก็ต้องไปหาสมัครหาลู่ทางเอาเอง แล้วแต่แต่ละเมืองว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือในการทำงานอ่ะมันมีเรื่องของภาษามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณไม่ได้ภาษาเยอรมันโอกาสทำงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นนะ เพราะว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะพูดภาษาเยอรมันเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาเยอรมันก็จะได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูการสมัครว่าสมัครยังไง การสมัครนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะ คือขั้นแรกนะครับ คุณต้องไป checklist ไอ้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์เนี่ยนะครับ ดี เอ เอ ดี ดอท ไทยแลนด์ ดี เอ ดี Thailand นะ ไป search ใน Google เอาได้เลย จากนั้นมันจะมีบอกว่าคณะอะไรบ้างที่ทุนเนี้ยจะให้นะครับ ก็ต้องไปสมัครคณะตามที่เขาบอกนะ ก็สมัครมหาลัยก่อนครับ เขาต้องการ requirement อะไร เช่นภาษาเกรด ประสบการณ์การทำงานนะ ก็ไปทำให้มันเต็มนะครับ ทำให้มันเต็มตามที่เขาต้องการ แล้วคุณก็ส่งใบสมัครไปที่มหาลัย ซึ่งหลังจากมหาลัยเนี่ยตอบรับเราเข้าเรียนปุ๊บเนี่ย ก็เอาใบตอบรับนะครับมาสมัครทุนต่อ ซึ่งถ้าเขาตอบรับเข้าเรียนแล้วเนี่ยโอกาสในสมัครการสมัครทุนอันเนี้ยผมบอกเลยว่าสูงมากสูงมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนในคณะที่เขาให้ทุนเนี่ยและคุณสมัครทุนต่อโอกาสได้สูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเช็คเลยนะครับที่ ดี เอ เอ ดี Thailand นะ Google เข้าไปแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับ จะมีทุนนะเรียกว่า อี พี โอ เอส ตัวนี้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราทำคลิปไป แล้วมีคนถามว่าเฮ้ยมันต้องจ่ายเงินค่าครองชีพด้วยอะไรต่างๆ มีไม่พอไม่ถึง ห้าแสน ไม่สามารถแบบออกเงินได้นะครับ ทุนที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่วันนี้เป็นหนึ่งในตัวเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะ มีหลายคณะอยู่นะครับ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศ เขาไม่บังคับด้วยนะครับว่าหลังจากคุณเรียนจบแล้วเนี่ย จะต้องมาใช้ทุนอะไรเหมือนกับทุนของพวกรัฐบาลไทยนะ ที่ต้องติดสัญญาต้องถ้าไม่ทำตามที่เขาใช้เนี่ย ต้องเอาเป็นหนี้ไปชดใช้อะไรเงี้ย ทุนนี้ก็ถือว่าเป็นทุนที่ดีทุนหนึ่งเลยสำหรับคนที่อยากเรียนต่างประเทศนะครับในเยอรมัน โอเคไหมทุกคนก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มนะ แต่ขอบอกไว้นิดนึงว่าในประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะให้คุณค่ากับการหาข้อมูลด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมีหลายคนนะ inbox เข้ามาถามว่าช่วยแนะนำหน่อยแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับ คือเยอรมันต้องบอกว่าเขาไม่ทำงานแบบนี้นะ คือทุนอันเนี้ยมีทุกปีมีมานานแล้วเป็น สิบ สิบ ปี แต่เขาไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ เพราะว่า ด้วยความเป็นเยอรมันอ่ะเขาเขาจะต้องมีความช่วยเหลือตัวเองนะครับ ต้องเข้าถึงข้อมูลเอง เวลาคุณไปเรียนมหาลัยที่เยอรมันอ่ะเขาก็จะไม่มีมาประถมนิเทศให้รายละเอียดอะไรแบบ ประคบประหงมอะไรขนาดนั้น เหมือนกับมหาลัยไทยหรือมหาลัยในอังกฤษที่มัน ที่คุณจ่ายตังค์อ่ะ จ่ายตังค์มันก็คือบริการนะครับ มีการบริการ แต่อันเนี้ยเขาแจกให้คุณเรียนฟรี เพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนที่คุณต้องช่วยตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นวิถีของเยอรมัน ถ้าใครไม่ชอบสไตล์ประมาณนี้ แสดงว่ามันไม่เหมาะกับคุณ คุณไปอยู่เยอรมันอาจจะทุกข์ทรมานแล้วก็เรียนไม่จบได้นะครับ เพราะว่าเยอรมันช่วยตัวเองสูงมากๆ ใครที่เรียนเยอรมันอ่ะ และเรียนจบมาแล้วจะเข้าใจตรงนี้อย่างดี ว่ามันแบบเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ สอนตัวเองนะ ต้องช่วยตัวเองเยอะนะครับ และต้องหาข้อมูลด้วยตัวเอง ต้องแบบพึ่งพาตัวเองเยอะมากนะครับ จะไม่มีใครมาคอยบริการให้ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อ ก็อย่างว่าของของฟรี ทุนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีอะไรแลก แลกไปว่าความยากมันอาจจะเพิ่มขึ้น แต่บอกเลยว่าทุนเนี้ยไม่ยาก เข้าไม่ยากนะครับ ขอให้มหาลัยตอบรับคุณเข้าเรียนแล้วคุณสมัครทุน มีโอกาสได้สูง อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ และอย่าลืมไปเช็คข้อมูลนะครับ ใน ดี เอ เอ ดี Thailand มีทุนเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในทุนที่เอามา พูดให้ฟังเฉยๆ เดี๋ยวคราวหน้านะมีอีกหลายทุน เดี๋ยวจะคอยทยอย เอ่อ อัปเดตให้ละกัน ก็กดติดตาม Channel ไว้ได้ ถ้ามี ทุนใหม่ๆ จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็สวัสดีครับ ขอบคุณมาก